เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะวกช่องวันวันทูสี่เช่นเคยนะคะ เพลงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เพลงที่มีชื่อว่า EVERYTIME ของวง T-POP เราเองนะคะ วง Pretzelle นะคะ เป็น Special Track MV เนาะ เป็นเพลงที่ถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องรู้เลยว่ามันเป็นเพลงอะไรนะคะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ ได้มีการซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาทำเป็นเวอร์ชั่นไทยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ต้องขอย้ำอีกครั้งนะคะว่าเราเป็นแค่คนฟังเพลง ฉะนั้นแล้วเราอ่ะไม่ได้รู้วิธีการหรือ การทำเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่เราใช้ความรู้สึกในการสัมผัสเพลงเนาะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ
Oh every time I see you จากกี่ครั้งที่มองสบตา
โอ้
ก็จะเห็นว่ามีแต่เธอทุกเวลา จะบอกว่ารั
โอ้โห
กเธอ ไปจนถึงวันสุดท้าย ได้ยินไหมเธอเท่านั้นทั้งหัวใจ Baby oh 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 Baby oh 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 every time I see you จากกี่ครั้งที่มองสบตา
โอ้โห
ก็จะเห็นว่ามีแต่เธอทุกเวลา
ที่เราแบบ คือเป็นเวอร์ชันภาษาไทยที่แบบ
จะบอกว่ารักเธอ
แปลได้แบบเข้ากับจังหวะดนตรีมากอะ
ไปจนถึงวันสุดท้าย ได้ยินไหมเธอเท่านั้นทั้งหัวใจ อยากจะคุยกับเธอมันทั้งวัน
โอ้โห เสียงหวานมาก
ให้เธอมองเข้ามาเพียงฉันคน เดียว ก็ฉันรักเธอแค่ไม่เคยให้เธอรู้ เธอก็คงคิดเหมือนกัน เห็นเธอส่งยิ้มให้กันก็ยิ่งมั่นใจ เธอก็มีใจให้กันใช่ไหม เก็บในใจไม่พูดออกไปฉันคงเสียใจ เธอจะบอกเธอว่ารักเธอได้ไหม Oh every time I see
โอ้เสียงเหมือนมาก
จากกี่ครั้งที่มองสบตา
เหมือนเวอร์ชั่น ของ
ก็จะเห็นว่ามีแต่เธอทุกเวลา
ต้นฉบับเลยอะ
จะบอกว่ารักเธอ ไปจนถึงวันสุดท้าย ได้ยินไหมเธอเท่านั้นทั้งหัวใจ เธอจะเป็นเหมือนฉันบ้างไหม ก็ยังไม่รู้และไม่คิดว่าจะได้รักใคร แต่เป็นเธอเธอเท่านั้นจะได้ไหม โอ้ไม่มีใครอีกแล้วเธอ ที่ตัวฉันจะคอยสบตา ให้รู้ว่ามีแต่เธอทุกเวลา จะบอกว่ารักเธอ ไปจนถึงวันสุดท้ายได้ยินไหมเธอทั้งใจ Baby oh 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 ก็มันคิดถึงเธอ oh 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 เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันรักเธอได้ไหมแค่อยากเจอกัน Baby oh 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 จะอีกนานเท่าไร
เสียงเขาหวานมากอะ
oh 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 อย่างน้อยในใจของเราก็ยังมีกัน I love you.
โอเคนะคะ เพลงนี้ EVERYTIME เนาะ คือแค่เปิดขึ้นมาก็คือเราก็รู้เลยว่ามันเป็นเพลงของอะไรนะคะ แต่ที่เราประทับใจจริงๆก็คือ เสียง เพราะกันทุกคนคือเป็นแบบโอ๊ยเสียงเพราะมาก วง PRETZELLE ก็คือแบบตัว member คือเสียงเพราะมากเลย แล้วแบบประทับใจตรงที่ว่าเวอร์ชั่นภาษาไทยอ่ะเขาสามารถทำให้มีความใกล้เคียงแบบใกล้เคียงจริงๆอ่ะกับเวอร์ชัน original ทั้งตัว จังหวะโน้ตหรือว่าอะไรอ่ะมันมีความใกล้เคียงกันโอ้ย <laughs> มันมีความใกล้เคียงกันมากแล้วทีเนี้ยเราประทับใจในการคนแปลงเป็นภาษาไทยอ่ะคือเขาเก่งในการใช้ภาษา แบบ เขาใช้ภาษาไทยได้แบบ เจ๋งอ่ะที่สามารถนำภาษาไทยอ่ะให้มันมีความคล้ายคลึงกับตัวเพลงเพราะว่า ตามปกติแล้วอ่ะเพลงที่มันมีจากต่างประเทศเนาะอย่างเช่น เพลงอังกฤษหรือว่าเพลงสากลหรือว่าเพลงของเกาหลีหรือจีนเนี่ยมันจะมีความยากในการแปลออกมาเป็นเวอร์ชั่นของประเทศนั้นๆเพราะว่าด้วยสำเนียงของภาษา แล้วก็คำศัพท์บางคำศัพท์มันอาจจะไม่เหมาะ มันเลยแบบมันยากมากๆนะที่จะทำให้แบบ ให้มันมีความ ตรงกับดนตรีลงแบบลงท่อนกับตรงกับดนตรีอ่ะมันยากมากๆแล้วแบบแต่ว่าเพลงของวง PRETZELLE เพลง EVERYTIME ที่เขาเอามาเขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์เวอร์ชั่น มาแล้วก็มาเป็นเวอร์ชันไทยเนาะ คือแบบโอ้โห แล้วเสียงบวกจังหวะการร้องหรือทำนองเพลงคือแบบมันลงตัวมาก แล้วฉากอะไรเงี้ยคือ สวยแบบ เหมือนฉันลอยอยู่บนสวรรค์มาก แล้วมันเหมือนว่าตัวเองแบบกำลังแบบ in love อยู่จริงๆอ่ะ เพลงนี้นะ คือแล้วแบบชอบมากเลยแต่ละคนคือเสียงเขาหวานเสียงเขาสวย
Okay.
ไม่แน่ใจว่าเข้าใจในสิ่งที่พูดไหมนะ แต่ว่าแบบเสียงสวยอะกับเสียงหวานคือมันจะมีความแบบ เส้นเสียงเขา sweet มากอะ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็ขอจบการ reaction ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามีข้อคิดเห็นต่างสำหรับเพลง EVERYTIME ของ PRETZELLE สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ